ชายสมัยก่อนเป็นโบราณเป็นเยอะมากครับนอนเรียงรายนะครับ เพื่อให้พระสงฆ์เนี่ยเดินเหยียบ เพื่อให้สิ่งที่ชั่วร้ายสิ่งอมงคลเนี่ยหมดไปนะครับ เป็นเรื่องของอพิธีนะครับ ล้างเท้าพระตักบาตรไม้
นะคะขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าทรายนะคะที่เราได้กระทำบนท่าทรายนะคะเราได้ร่วม จัดกิจกรรมประเพณีนี้ขึ้นมา ประเพณีนะคะล้างเท้าพระตักบาตรดอกไม้นะคะหรือที่เราเรียกสา นะคะ สำหรับประเพณีนี้นะคะซึ่ง ใน วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดของทุกความเป็นมานะคะของโครงการสืบสานประเพณีล้างเท้าพระตักบาตรและประเพณีตักบาตรเทโว
เรามีกำหนดจัดขึ้นที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ครับ
ก็จะจัดขึ้นที่วัดบางครุในวันที่สองนะครับ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ในช่วงเวลา สิบโมงก็จะมี พิธีเลี้ยงพระสงฆ์นะครับ อาหารเพลนะครับ มีเทศนานะครับเรื่อง ต่างๆแล้วก็ในช่วงของบ่ายสองโมงครึ่งเนี่ยก็จะมี ธรรมเทศนาหนึ่งชุดนะครับเล่าเรื่องเหตุการณ์ประเพณีล้างเท้าพระตักบาตรดอกไม้เนี่ย ว่าเป็นมาอย่างไรนะครับแล้วก็จะเริ่มพิธีในช่วงประมาณไม่เกิน สิบห้าจุดศูนย์ น.ก็จะมี ประเพณีล้างเท้าพระตักดอกไม้เนี่ย ของพระสงฆ์เนี่ยนะครับให้เป็นแบบอย่างนะครับ ครับผมก็ครับก็คืออยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมดีๆก็คือเป็นโครงการล้างเท้าพระตักบาตรดอกไม้ ซึ่งเป็นโครงการที่อยู่กับพี่น้องประชาชนชาวชุมชนไทยเชื้อสายรามัญเนี่ยมาเป็นร้อยๆปีนานแล้วนะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่าทรายคือมองเห็นว่าตัวประเพณีเนี่ยมันจะเลือนลางและหายออกไปนะครับเลย จัดทำกิจกรรมโครงการแบบนี้ให้เกิดขึ้นนะครับเพื่อ จะให้พี่น้องประชาชน ได้เห็นว่าประเพณีเก่าแก่ของชุมชนไทยเชื้อสายรามัญเนี่ยมีแต่เก่าแก่มาเป็นอย่างไรนะครับคนที่ล้างเท้าพระแล้วเนี่ยนะครับ อานิสงส์ของการล้างพระตักบาตรไม้ก็คือ ทุกคนนะครับ ชำระจิตใจให้สะอาดนะครับล้างเรื่อง สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้มาลายหายสิ้นไป นะครับแล้วก็ยังจะช่วยส่งเสริมให้ บวรพุทธศาสนาเนี่ยคงอยู่ต่อไปด้วยครับผม
ทอด พิธีนะคะให้กับบรรพชนนะคะได้รับรู้รับทราบนะคะว่าให้กับพระสงฆ์นะคะซึ่งกำหนดการนะคะเราก็จะเริ่มในวันที่สองตุลา